คำเตือน ช่องนี้อาจมีนิยายที่ซ้ำกับช่องอื่นเพราะผมจะทำนิยายที่ชอบ นิยายผมแปลเองตรวจสอบและแก้ไขเพื่อให้นิยายฟังง่ายขึ้นและอาจมีบางคำที่ทำให้สับสน เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาไปฟังกันเลยครับ ตอนที่เจ็ดสิบหกไปที่ภูเขาและทะเลมาหาคุณ ทุกคนก็แข็งทื่อ ฉันไม่อยากตายที่นี่ น้องใหม่อีกคนพูดด้วยน้ำเสียงสั่นๆ เสียงปืนใหญ่ยังคงดังก้องและการทิ้งระเบิดที่ใกล้ขึ้นเรื่อยๆทำให้อาวุธยุทโธปกรณ์ทั้งหมดในขณะที่บังเกอร์แกว่งไปมาอย่างบ้าคลั่งและการเกิดสนิมขึ้นสนิมสีเทาขาวจำนวนนับไม่ถ้วนก็สั่นสะเทือนจากส่วนบนของศีรษะ เรายังไม่พร้อม นักเรียนใหม่อีกคนกัดฟันเขาเอามือปิดหน้าไว้และน้ำตาก็ไหลจากหว่างนิ้วของเขาไม่ได้ ใช่ ไม่มีใครพร้อม พวกเขาไม่ยอมรับการต่อสู้ที่แท้จริง พวกเขาไม่เคยเห็นโจรสลัดตัวจริง พวกเขาน่าจะมีความสุขในโรงเรียนทหารอย่างสันติ แม้จะเหนื่อยแต่พอปลอดภัย เมื่อได้ยินคำพูดของนักเรียนใหม่ คนอื่นๆก็เงียบอีกครั้ง หากเป็นเช่นนี้ต่อไปพวกเขาทั้งหมดจะต้องตายที่นี่ พวกเขาเงยศีรษะขึ้นโดยไม่รู้ตัว และมองไปยังสนามรบที่วุ่นวายอีกครั้ง ท้องฟ้าเป็นสีเทา แม้ว่าการยิงปืนใหญ่จะอ่อนกำลังลงมาก แต่พวกเขาก็เห็นได้อย่างชัดเจนว่ามีเรือโจรสลัดที่น่าสะพรึงกลัวอยู่ระหว่างก้อนเมฆและตกลงมาจากฟากฟ้าบนแผ่นดินมารีนฟอร์ดอย่างรวดเร็ว ใบหน้าที่น่าเกลียดและโหดร้ายของโจรสลัดกลายเป็นบิดเบี้ยวและแคบในสายตาของพวกเขา ได้ยินเสียงฝีเท้าอันแสนวุ่นวายของมารีนทุบที่บนพื้น ป้อมปราการที่มีการป้องกันที่ซับซ้อนถูกทำลาย พวกเขาไม่เคยเห็นภาพที่น่าสลดใจเช่นนี้มาก่อนในชีวิต ถ้าเขาอยู่ที่นี่เขาจะทำอย่างไร ทันใดนั้น เสียงแหบต่ำดังขึ้น ทุกคนตกตะลึงและมองไปที่เจ้าของเสียง มันเป็นไฟ ใบหน้าของเขาคลุมเครืออย่างมากและรอยยิ้มที่บิดเบี้ยวถูกดึงออกมาจากมุมปากของเขาด้วยความยากลำบาก แต่คำพูดของเขาทำให้แสงจางๆส่องประกายในดวงตาที่เยือกเย็นของคนอื่น ใช่เขาจะทำอย่างไรถ้าเขาอยู่ที่นั่น ทุกคนรู้ดีว่าใครคือเขาที่ตัวตุ่นพูด ตอนที่สงครามปะทุถ้าไม่มีอุบัติเหตุเขาน่าจะไปฝึกอยู่ที่สนามใช่มายอ มารีนฟอร์ดตอนตีสี่เขาจะไม่พลาดแน่ กลางวันกลางคืนกลางดึก แต่สนามโรงเรียนอยู่ห่างจากที่นี่สามกิโลเมตรเต็ม ด้วยความคืบหน้าและขนาดขององค์การโจมตีของกลุ่มโจรสลัดเจ้าเวหาที่สำนักงานใหญ่ เป็นไปไม่ได้ที่เขาจะมาที่นี่ บางที เขาได้ล่าถอยภายใต้การคุ้มครองของกองกำลังนาวิกโยธินอื่นๆหรือไม่ หรืออาจจะ เขาซ่อนตัวอยู่ที่ไหนสักแห่ง หรืออาจจะกลายเป็นหนึ่งในศพของนาวิกโยธินมาโดยตลอด ทุกคนไม่กล้าคิดไกล ไม่เขาจะไม่ตาย เสียงผู้หญิงที่เกือบจะหมดแรงก็ดังขึ้นทำให้ทุกคนตะลึงในทันใด ฮินะ ดวงตาของเธอเป็นสีแดงและการแสดงออกของเธอก็ตื่นเต้นผิดปกติ เขาจะมาร่วมกับพวกเราแน่นอน พวกเราคือสหายร่วมรบและเป็นพันธมิตรกัน ฮินะตะโกนด้วยความมุ่งมั่น คนอื่นๆมองดูฮินะอย่างว่างเปล่าและพวกเขาไม่รู้ว่าจะพูดอะไรพวกเขาได้แต่ถอนหายใจอย่างเงียบๆฮินะโรงเรียนอยู่ห่างจากที่นี่สามกิโลเมตร สามกิโลเมตรอาจจะไม่มากนักในเวลาปกติ แต่ในยามสงครามเช่นนี้ ในสภาพแวดล้อมที่วุ่นวายล้อมรอบด้วยโจรสลัดนับไม่ถ้วนและโจมตีอย่างเมามัน อย่าพูดว่าสามกิโลเมตร แค่สามสิบเมตรก็เหมือนแม่น้ำใหญ่ยากที่จะข้ามมา เขาน่าจะไม่มา ถ้าโชคดีคงได้เจอกันอีก ในเวลานี้โกสสไปเดอร์พูดอย่างเคร่งขรึม การแสดงออกของเขาไม่แยแสอย่างผิดปกติราวกับปิดบังความกลัวภายในของเขา หากคุณโชคดี ใช่เขาไม่รู้ว่าเขาจะรอดหรือไม่ ใบหน้าของฮินาแข็งขึ้นทันที คำพูดของโกสสไปเดอร์แทงทะลุหัวใจของเธอราวกับเข็มที่แหลมคม ปลดปล่อยความกลัวภายในของเธอออกมาอย่างสมบูรณ์ เธอเดินโซเซและก้าวถอยหลังโดยไม่ตั้งใจ ไม่ เป็นไปไม่ได้ พวกเราทุกคนจะรอด เธอพูดพล่ามซ้ำแล้วซ้ำเล่า โลกกำลังสั่นสะท้าน เปลวไฟแห่งสงครามกำลังแพร่กระจาย โจรสลัดกำลังยิ้ม สงครามกำลังคำราม ดวงตาของนักเรียนใหม่ค่อยๆหรี่ลงราวกับว่าพวกเขาสูญเสียแสงไป พวกเขาได้แต่จ้องเขมองอโง่เขลาและมัวหมองในสนามรบที่เต็มไปด้วยซากศพ ราวกับมองหาบางสิ่งที่จะจุดประกายความหวังของพวกเขาอีกครั้ง เลือดและไฟเท่านั้นที่จะจับตา จอนะมีเสียงมาจากแดนไกล ประตูแปดด่านประตูที่สามเซมงเปิด แล้วมีแสงสีเขียวสว่างขึ้นบนท้องฟ้าบนดินที่มืดสลัวเต็มไปด้วยเลือดและไฟ ในโลกที่มืดมนนี้ มันดูพราวและสะดุดตามาก นักศึกษาใหม่ก็ส่องแสง ที่น่าถึงกับน้ำตาซึมทันที เพราะพวกเขาต่างก็เห็นฉากลิขิตชะตาที่ไม่อาจลืมเลือนในชีวิตได้ มีชายหนุ่มคนหนึ่งเต็มไปด้วยเลือดและรอยฟกช้ำ ยืนอยู่ในทะเลเลือดภูเขาที่ตายแล้ว วิ่งและต่อสู้อย่างเมามัน ไปที่ไหนก็จะมีพวกโจรสลัดถูกฉีกเป็นชิ้นๆแทบจะในทันที และเป้าหมายของเด็กคนนั้นกำลังมาถึงที่ที่พวกเขาอยู่ ดวงตาของทุกคนก็กลายเป็นสีแดงทันที มองดูบาดแผลบนร่างของเด็กชายที่อยู่ห่างไกล พวกเขาช่างจินตนาการไม่ได้จริงๆ เด็กผู้ชายคนนั้น ระหว่างการเดินทางสามกิโลเมตรสั้นๆนี้ เกิดอะไรขึ้น ตอนที่เจ็ดสิบเจ็ดรอยวินัยในตัวเอง จู่โจม รอย เขาอยู่ที่นี่ ทันใดนั้นทุกคนก็พูดไม่ออก คลื่นอากาศสีเขียวที่ส่องสว่างในความมืดที่ไม่แน่นอนนี้ได้ขจัดความกลัวและความวิตกกังวลภายในของพวกเขาไปทันที นี่เป็นความรู้สึกมหัศจรรย์มากแม้ว่าพวกเขาจะไม่เข้าใจก็ตาม บางทีก็มีบางคนที่ยืนเฉยๆเงียบๆอยู่เสมอพวกเขาสามารถทำให้คุณรู้สึกสบายใจอย่างอธิบายไม่ถูก นักเรียน คุณกำลังทำอะไรอยู่ที่นั่น มาที่นี่เดี๋ยวนี้ นี่ไม่ใช่สงครามของคุณ ทันทีที่ร่างของรอยปรากฏขึ้นนาวิกโยธินจำนวนมากที่กำลังต่อสู้อยู่ก็ตกตะลึง จากนั้นจึงตะโกนด้วยดวงตาสีแดงด้วยความกระตือรือร้นและกังวลอย่างสุดจะพรรณนา จากนั้นพวกเขาก็ตัวแข็ง เห็นร่างที่งอเล็กน้อยของรอยพุ่งออกมาจากจุดนั้นทันที ทันทีที่ร่างนั้นหายไปก็มีเสียงดังและอึกกระทึกระเบิดขึ้น บูม ดูเหมือนมีมังกรคำรามผ่านพื้นใต้ฝ่าเท้าของเขา ทันใดนั้นก็แตกเป็นเสียงๆเมื่อก้อนหินและฝุ่นจำนวนนับไม่ถ้วนกระจัดกระจายและระเบิด ร่างเด็กที่พันกันด้วยแสงสีเขียวได้เข้ามาในฝูงชนราวกับเสือออกมาจากกรงของมันแล้ว ความเร็วนั้นเร็วมากจนถึงขีดสุด และแม้แต่ความว่างเปล่าก็มีเงาคลุมเครือ ไฟเขียวพุ่งเข้าใส่กลุ่มโจรสลัดอย่างรวดเร็ว และคลื่นลมที่รุนแรงก็กลายเป็นอาวุธที่ไร้ความปราณี ระเบิดโจรสลัดอย่างน้อยสิบคนที่ยิ้มออกมา ทุกคนตกใจกับฉากตรงหน้าจนพูดไม่ออก น้องใหม่คนนี้แข็งแกร่งมาก รอย รอยที่กรมทหารขอให้เราเรียนรู้คือ รอยวินัยในตนเอง ดังนั้นเขาเป็นศิษย์สายตรงของพลเรือเอกเซเฟอร์ไม่น่าแปลกใจเลยที่เขามีพลังการต่อสู้ที่แข็งแกร่งเช่นนี้ก่อนที่เขาจะสำเร็จการศึกษาจากสถาบันการทหาร อัญประกาศคู่จุดจุดอัญประกาศคู่ นาวิกโยธินประจำที่มาสนับสนุนตกตะลึง ผมเห็นร่างของรอยวิ่งไปทางขวาและซ้ายในกลุ่มโจรสลัดราวกับสายฟ้าสีเขียว หมัดเท้า เข่า สอก พวกเขาทั้งหมดดูเหมือนจะจัดการได้ง่ายมาก แต่ในมือของรอยมันระเบิดพลังอันน่าทึ่ง การเคลื่อนไหวนั้นราบรื่นเหมือนเสือชีต้า เรียบเรียบไม่เลอะเทอะ แข็งแกร่งจริงๆ พลเรือโทจากสำนักงานใหญ่มองดูทั้งหมดนี้ด้วยท่าทางตกตะลึง และอดไม่ได้ที่จะอุทานออกมา แม้ว่าจะเห็นได้อย่างชัดเจนว่าประสบการณ์การต่อสู้ของรอยนั้นไม่มากมายนัก แต่ก็ยังมีร่องรอยของความอ่อนเยาว์อยู่ต่อหน้าศัตรูมากมายที่อยู่รายล้อมอดีต แต่การต่อสู้ที่ดุเดือดแบบนี้ ความตกใจแบบนี้ จนทำให้ใครต่อใครรอดไม่ได้ที่จะให้กำเนิดความรู้สึกกระตือรือร้นในใจ น่าเสียดายที่เขายังไม่รู้จักฮาคิเลย ไม่งั้น ความคิดที่น่าสลดใจดังกล่าวแอวบเข้ามาในหัวของรองพลเรือโท แต่เขาส่ายหัวอย่างรวดเร็ว รอยเป็นเพียงน้องใหม่ในโรงเรียนทหาร จะเรียนฮาคิได้ที่ไหน บูม มีเสียงดังขึ้นอีกโจรสลัดหลายคนคร่ำครวญอย่างน่าสลดใจ และร่างของพวกมันกลายเป็นว่าวที่เปื้อนเลือดและบินออกไป ร่างของรอยปรากฏขึ้นอีกครั้งร่างกายของเขาว่างเปล่าอย่างสมบูรณ์ภายในสิบเมตร และซากศพของโจรสลัดอยู่ทุกหนทุกแห่ง เขาหอบหายใจหน้าซีดและเลือดกำเดาไหล แต่ดวงตาของเขาก็ยังเป็นประกาย ทีละขั้นตอนเขาเดินไปในทิศทางของน้องใหม่ของโรงเรียนทหารในกรมสรรพาวุธ มีความเจ็บปวดที่ลุกเป็นไฟหลายอย่างในร่างกายของเขา และมีรอยเลือดที่น่าตกใจบนหลังของเขา ซึ่งทำให้ชิ้นส่วนของผิวหนังบนหลังของเขากระเซ็น ทุกลมหายใจกลายเป็นเรื่องยากอย่างยิ่ง ราวกับว่าอากาศกลายเป็นมีดที่พาดคอของเขา เขาจำไม่ได้แล้วว่าเขาฆ่าโจรสลัดไปกี่คนแล้ว อาจจะร้อย หรืออาจจะสามร้อย เขาจำไม่ได้ เริ่มจากบริเวณโรงเรียนไปจนถึงพื้นที่การสอนของโรงเรียนนายร้อยทหารบก แต่ระยะทางสามกิโลเมตร เขารู้สึกราวกับว่ามันไกลมาก จากอาการหายใจไม่ออกแรงสั่นสะเทือนและความตื่นตระหนกของสงครามในตอนแรกจนถึงอาการชาตอนนี้รอยรู้สึกเหมือนเป็นคนละคน แต่เมื่อมองไปที่ใบหน้าที่คุ้นเคยและกังวลของเพื่อนร่วมชั้นที่อยู่ไม่ไกล เขากำหมัดแน่นโดยไม่รู้ตัว ฉันแข็งแกร่งขึ้น ไม่ว่าจะเป็นประตูที่สามของประตูแปดด่านหรือการควบคุมร่างกาย เขาได้มาถึงจุดสูงสุดแล้ว หลังจากพักร้อนและต่อสู้มาอย่างยาวนานรอยรู้ว่าเขายืนอยู่ที่จุดสูงสุดของพลังการต่อสู้ในชีวิตของเขา อย่างไรก็ตามนี่ยังไม่เพียงพอ เขาเงยศีรษะขึ้นและมองดูบริเวณโดยรอบ ล้อมรอบด้วยโจรสลัดด้วยท่าทางที่บิดเบี้ยวอย่างบ้าคลั่ง การตายของสหายของพวกเขาไม่ได้กดดันพวกเขาแม้แต่น้อย ทันใดนั้นเขาก็ก้มลงคราบเลือดพร่างพรายพุ่งออกมาจากมุมปากของเขา จุด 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 เจียห้าห้าห้า น่าสนใจ นี่คือเด็กทะเลที่ตลก ในขณะนี้โจรสลัดที่ถักเปียสกปรกก็รีบวิ่งออกมาจากกลุ่มโจรสลัดร่างกายที่แข็งแรงของเขาถูกห่อหุ้มด้วยพลังอันน่าทึ่งและพุ่งไปในทิศทางของรอยเหมือนลูกกระสุนปืนใหญ่ เวนนี่แหละกัปตันทีมของกลุ่มโจรสลัดเจ้าเวหาเจอเร่าค่าหัวเจ็ดร้อยห้าสิบล้านเบรี พลเรือโทอุทานออกมาโดยไม่รู้ตัวร่างนั้นก็วิ่งออกไป ตอนที่เจ็ดสิบแปดเจ้าตายที่นี่ไม่ได้ ความรู้สึกวิกฤตอย่างที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนกระทบใบหน้าของเขาและรอยก็อดไม่ได้ที่จะหลั่งเหงื่อเย็นเยียบอออกมา เขารู้สึกได้ชัดเจนว่ารูขุมขนทั่วร่างกายของเขาถูกยกขึ้นและระเบิดออกมาราวกับคลื่น เจียห้าห้าห้าทหารเกณฑ์จากสถาบันการทหารกล้าบุกเข้าไปในกลุ่มโจรสลัด เจ้ากับความภาคเพียรไร้สาระของเจ้าไปลงนรกซะ นาวิกโยธินไร้สาระ หัวเราะเยาะอย่างรุนแรงมาจากด้านหลังอย่างรวดเร็ว รอยที่เหนื่อยล้าและฟกช้ำไปทั้งตัวแล้วไม่สามารถโต้ตอบได้และมีเวลาเพียงแค่ยกแขนขึ้นเพื่อบังใบหน้าของเขาโดยไม่รู้ตัว ช่วงเวลานี้ ฉากในหัวของฉันก่อนหน้านี้ในสนามโรงเรียนทำให้สมองของเขาท่วมท้นราวกับประกายไฟ รูปร่างกำยำที่มีผมสีม่วงนั้น ต่อยด้วยกำลังทั้งหมดของฉัน และกล้ามที่บวมขึ้นภายใต้เครื่องแบบเอื้ออาทร จู่ๆออร่าก็ระเบิดในส่วนลึกของสมองกายาเหล็ก ทันใดนั้นรอยก็เปล่งเสียงต่ำและรุนแรงความแข็งแกร่งของทั้งร่างกายถูกระดมอย่างรวดเร็วและกล้ามเนื้อที่แขนทั้งสองก็โป่งขึ้นราวกับหิน บูม หมัดสีดำตัวใหญ่นั้นเหมือนกับค้อนขนาดใหญ่ตกลงบนแขนของเขาอย่างหนัก รอยพ่นลมหายใจและคราบเลือดที่มุมปากก็มองเห็นได้ชัดเจนขึ้นและคนทั้งร่างก็บินออกไปราวกับลูกกระสุนปืนใหญ่ถูกยิงถอยหลัง อืม มันกลายเป็นกายาเหล็กคุณนาวิกโยธินมีความสามารถบางอย่าง แต่สิ่งนี้สามารถเปลี่ยนแปลงได้ยังไง โจรสลัดระดับกัปตันทีมที่มีผมเปียสกปรกนั้นผงะไปครู่หนึ่งจากนั้นเขาก็หัวเราะอย่างบ้าคลั่ง สำหรับคนอย่างเขาการฆ่าก็เป็นความเพลิดเพลินในระดับหนึ่ง ยิ่งมดบนฝ่ามือกระโดดมากเท่าไรเขาก็ยิ่งสนุกกับการทรมานมากขึ้นเท่านั้น เขาเหยียบพื้นด้วยเท้าของเขาและเมื่อพื้นดินแตกเขาก็พุ่งออกไปอีกครั้งแล้วบินไปหารอยอีกครั้ง ความเจ็บปวด ความเจ็บปวดอย่างรุนแรงมาจากกระดูกแขนของเขา มันล้นหลามเกือบทำให้เจตจำนงของรอยเบลอ เหมือนกระดูกจะแตก แม้ว่าจะเป็นช่วงเวลาที่สำคัญที่สุดของความสำเร็จแต่ทักษะการป้องกันกายาเหล็กของมารีนซิกสไตล์ก็เข้าใจได้ โจรสลัดผู้ดุดันห่อหุ้มหมัดด้วยฮาคิไว้ยังคงเจาะแนวรับและทุบกระดูกแขนของเขา รอยกัดฟันและเลือดบนริมฝีปากก็หนาขึ้น เขาบังคับกัดลิ้นตัวเองทำให้เขามีสติ ร่างนั้นปรับท่าทางอย่างรวดเร็วกลางอากาศพยายามรักษาสมดุล แต่ความเร็วของโจรสลัดนั้นเร็วกว่าเขามากและเขาก็มาถึงด้านหน้าในชั่วพริบตา แม้แต่รอยก็ยังเห็นใบหน้าที่น่าเกลียดและกดขี่ข่มเหงและดวงตาที่แดงก่ำและบ้าคลั่ง เวนเอ้ยรอยสาปแช่งอย่างลับๆอ่อนแอเกินไปฉันยังอ่อนแอเกินไป เมื่อเผชิญหน้ากับโจรสลัดตัวใหญ่จากนิวเวิลด์ หัวหน้าหน่วยของกองทหารจักรวรรดิตอนนี้เขาไม่มีอำนาจเลยณตอนนี้วิ่งเร็วเข้าโดยทันที ทันใดนั้นร่างวัยกลางคนก็ปรากฏตัวขึ้นต่อหน้าเขา รูม่านตาของรอยหดตัวลงอย่างกระทันหัน ในสายตาที่แคบอย่างยิ่งพลเรือโทนาวิกโยธินมองไปที่ความตายด้วยใบหน้าที่เต็มไปด้วยความมุ่งมั่นและโบกดาบในมือของเขาเพื่อฟันไปที่เจอเร่าโจรสลัดที่กำลังจะมาถึง ตะครุบ เสียงกระบี่แตกดังก้องอยู่ในหูของฉันราวกับว่ากำลังบดบังเสียงปืนใหญ่บนท้องฟ้า ทั้งร่างของรอยแข็งทื่อเพียงเห็นแสงสีขาวส่องประกายแวววาวไม่รู้จบอยู่ตรงหน้าเขา เสื้อคลุมสีขาวราวกับหิมะที่มีคำว่าความยุติธรรมถูกย้อมด้วยสีแดงเลือดเหมือนดอกบ๊วยในขณะนี้ นาวิกโยธินคำรามด้วยความเจ็บปวดซี่โครงของเขาถูกหมัดเจาะทะลุทำให้เกิดเสียงแตกและร่างของเขาก็เดินโซเซไปข้างหลัง รอยยื่นมือออกไปพยุงเขาโดยไม่รู้ตัวและสิ่งที่ดึงดูดสายตาของเขาก็คือใบหน้าเปื้อนเลือดธรรมดาธรรมดา เขาสั่นสะท้านไปทั้งตัว มีเพียงเสียงอ่อนของพลเรือโทเท่านั้นที่ได้ยินเล็กน้อย เนื่องจากพลเรือเอกเซเฟอร์เห็นด้วยกับคุณและยอมรับคุณเป็นศิษย์สายตรงดังนั้นคุณคือความหวังในอนาคตของมารีน คุณจะไม่มีวันตายที่นี่ เมื่อมองดูใบหน้าที่หยาบกร้านด้วยรอยยิ้มที่นุ่มนวลและแจ่มใสรอยก็รู้สึกเหมือนมีอะไรร้อนจะพุ่งออกมาจากกอบของเขา ตื้อกอตื้อกอไม้ยมกเป็นงานหนักมาก น่าเสียดายถ้าไม่ได้ปกป้องเด็กคนนั้นคุณนาวิกโยธินคุณจะไม่แพ้ฉันอย่างรวดเร็วอย่างแน่นอน เสียงหัวเราะของโจรสลัดเจอเร่าดังขึ้นอย่างอิสระมากขึ้นและก้าวเข้ามาหารอยและทั้งสองคนอีกครั้ง ดวงตาของรองผู้บัญชาการทหารเรือเริ่มหงุดหงิดและเขาก็ผลักรอยออกไปเขากัดฟันและทนต่อความเจ็บปวดและยืนขึ้นอีกครั้งใช้มือข้างหนึ่งปิดรอยกดทับอันน่าสยดสยองระหว่างซี่โครงของเขาขณะยกดาบที่หักในมือของเขา ตะโกนเสียงดัง ปกป้องน้องใหม่ของสถาบันการทหาร นี่คือภารกิจของเรา ในชั่วพริบตา ในสนามรบของสถาบันการทหารทั้งหมด เสียงคำรามของความพยายามอย่างสิ้นหวังของนาวิกโยธินที่ก้องกังวานอย่างรวดเร็วพันกันอย่างบ้าคลั่งในการยิงปืนใหญ่คำรามแอร์ละมันก็ตกตะลึงอย่างยิ่ง เพื่อความยุติธรรม นาวิกโยธินทั้งหมดในที่เกิดเหตุคำรามด้วยเลือดยกดาบในมือขึ้นและโจมตีโจรสลัด ตอนที่เจ็ดสิบเก้าคนหนุ่มสาวกลุ่มนี้ เพื่อความยุติธรรม เสียงโห่ร้องของภูเขาที่เคลื่อนตัวและทวงคืนทะเลดังก้องไปทั่วทั้งสถาบันการทหารในขณะนี้ ไม่ใช่แค่รอย นอกจากนี้ยังมีนักเรียนโรงเรียนทหารที่ซ่อนตัวอยู่ในห้องสรรพาวุธทุกคนต่างตกตะลึงกับนาวิกโยธินหลายร้อยนายที่เข้าร่วมจากนั้นจึงเริ่มโจมตีกองทัพโจรสลัดที่ปั่นป่วนอย่างสิ้นหวัง ดาบกำลังใกล้เข้ามา หมัดและเท้า ชีวิตกำลังจะผ่านไป เลือดพุ่ง ชิ้นส่วนของเครื่องแบบทหารใหม่เอี่ยมสีขาวราวกับหิมะถูกย้อมเป็นสีแดงอย่างสมบูรณ์ในทันที จากระยะไกลดูเหมือนว่าธงการต่อสู้สีเลือดนับไม่ถ้วนได้ปรากฏขึ้นท่ามกลางซากปรักหักพังของซากศพทุกแห่ง นี่เป็นฉากที่น่าตกใจอย่างยิ่งอย่างไม่ต้องสงสัย นักเรียนใหม่ของสถาบันการทหารทุกคนมองภาพที่น่าสยดสยองและน่าเศร้านี้อย่างเวียนหัวอารมณ์ที่ไม่เคยปรากฏมาก่อนและเริ่มพุ่งออกไปในแต่ละภาพ เลือดก็ค่อยๆเดือด ทีละคน นาวิกโยธินที่มาปกป้องนาวิกโยธินน้องใหม่ของพวกเขา แม้ว่าในสถานการณ์ที่สิ้นหวังนี้พลังการต่อสู้อันน่าทึ่งก็โพล่งออกมา แต่ในกระแสของโจรสลัดที่ดูเหมือนไม่มีที่สิ้นสุด ไม่นาน ดังก้อง เสียงปืนใหญ่ที่น่าสยดสยองยังคงได้ยินจากที่ไกลและใกล้และการระเบิดก็ทำให้หูหนวก ในเปลวเพลิงที่ริบหรี่ ภาพเปื้อนเลือดที่ด้านหน้าของเขาดูเหมือนจะพร่ามัวและบิดเบี้ยว เราอ่อนแอเกินไปหรือเปล่า ฮีนาที่ทั้งน้ำตาปิดหน้าและร้องไห้อย่างขมขื่น ขอโทษขอโทษขอโทษ น้องใหม่หลายคนสวดมนต์ประโยคนี้ซ้ำแล้วซ้ำเล่า ใช่ ถ้าไม่ใช่เพราะปกป้องน้องใหม่นาวิกโยธินประจำพวกนี้ก็คงไม่ลำบากขนาดนั้น ตกใจอะไร รีบวิ่งเร็ว มันมาทำลายมันเพื่อคุณ ในเวลานี้พลเรือโทปะทะกลุ่มโจรสลัดแต่ร่างที่แข็งแรงของเขาเป็นเหมือนเทียนไขในสายลมซึ่งทำให้ผู้คนรู้สึกเศร้า ฉันเห็นเขาทำหน้าบึ้งยอมแพ้การป้องกันตัวอย่างสมบูรณ์และโจมตีเจอเร่าโจรสลัดด้วยดวงตาสีแดง นาวิกโยธินอื่นๆตามมาอย่างรวดเร็ว รอยตกตะลึงและก่อนที่เขาจะรู้ตัวดวงตาของเขาก็เปียกไปหมดแล้ว เสียงปืนใหญ่ที่ยิงไปรอบๆดูเหมือนจะหายไปและโลกทั้งใบก็เหลือเพียงเสียงโห่ร้องสังหารจากนาวิกโยธิน ทันใดนั้นดวงตาของเขาเปล่งประกายด้วยความมุ่งมั่น การหายใจของเขาเร็วขึ้นอย่างมาก และคลื่นสีเขียวที่ปั่นป่วนบนผิวกายของเขาก็เริ่มสั่นไหว เราหนีไม่พ้น รอยกล่าวอย่างเคร่งขรึม เสียงของเขาไม่ดังแต่ก็เพียงพอที่จะดึงดูดความสนใจของน้องใหม่ที่อยู่ไม่ไกล นักเรียนใหม่เงยหน้าขึ้นโดยไม่รู้ตัว จ้องมองไปที่รอยอย่างว่างเปล่า มารีนฟอร์ดล้มลงอย่างสมบูรณ์ รอยพูดต่อดวงตาของเขาเปลี่ยนเป็นความเงียบสงบอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อน และเขามองไปในระยะไกล นักศึกษายังมองตามเขาไป เงยหน้าขึ้นมอง บนท้องฟ้าสีดำ การยิงปืนใหญ่ไม่รู้ว่ามันหยุดลงเมื่อไร เมฆหนาค่อยๆสลายไป ที่นั่น เรือโจรสลัดที่โบกธงหัวกะโหลกสีดำค่อยๆทะลุผ่านเมฆหนาทึบและปรากฏตัวต่อหน้าทุกคน ในฉากสงคราม หนึ่ง สอง สาม จุด จุด เรือโจรสลัดหลายร้อยลำติดอาวุธ เฉกเช่นสัตว์สงครามที่มีฟันและกรงเล็บวาววับ พวกมันเพียงแต่เปิดเขี้ยวอันน่าสะพรึงกลัวไปยังสถานที่ศักดิ์สิทธิ์แห่งความยุติธรรม บนดาดฟ้าเรือทุกลำ พวกเขาถูกปกคลุมไปด้วยโจรสลัดด้วยรูปลักษณ์ที่บ้าคลั่งและดุร้าย พวกเขาพกอาวุธต่างๆอยู่ในมือ เขาจ้องไปที่โลกเบื้องล่างอย่างรุนแรง ยิ้มอย่างแรง กองกำลังขนาดใหญ่ของกลุ่มโจรสลัดเจ้าเวหาได้มาถึงกองบัญชาการกองทัพเรือมารีนฟอร์ดอย่างเป็นทางการแล้ว พวกเขาลงจอดอย่างรวดเร็วและแม้แต่โจรสลัดจำนวนมากก็ยังกระโดดลงจากดาดฟ้าก่อนที่เรือจะลงจอดกระแทกเข้าไปในพื้นที่พลเรือนทำให้เกิดการระเบิดและเสียงกรีดร้องที่น่าตกใจ ทุกคนเข้าใจความหมายของเสียงของรอยในทันที ใช่ไม่มีทางหนีพ้น ไม่ว่าพวกเขาจะอยู่ที่ไหนพวกเขาจะต้องเผชิญกับโจรสลัดที่ไม่มีวันสิ้นสุด ไม่มีประโยชน์ที่จะวิ่งหนี ถึงเราจะเป็นนักเรียนนายร้อยเราก็เป็นมารีนด้วยใช่ไหม รอยถามอย่างแผ่วเบา น้ำเสียงธรรมดามากราวกับถามคำถามง่ายๆ นักเรียนใหม่กัดฟันทันทีและดวงตาของพวกเขาเต็มไปด้วยดวงตาที่แดงก่ำ พวกเขามองหน้ากัน แล้วลุกขึ้นจากพื้นทีละคนเรียกความกล้าหาญ ไม่มีทางจริงๆ โกสสไปเดอร์เปล่งเสียงซีด โมยิ้มและส่ายหัว ใช่พวกเราคือมารีน สโมเกอร์ยืนขึ้นอย่างสั่นเทา นี่คือโรงเรียนทหารมันไม่ใช่เหตุผลที่เราต้องหนี ในเวลาเพียงไม่กี่วินาที ทุกคนปาดน้ำตาและยืนขึ้น พวกเขามองไปที่กองทัพประจำนาวิกโยธินที่คอยปกป้องพวกเขา และมองไปที่รอยที่ปกคลุมไปด้วยเลือด การแสดงออกค่อยๆกระชับขึ้น บางทีพวกเขาอาจจะยังมีความกลัวความตึงเครียดและความขี้ขลาดอยู่ในสายตา แต่พวกเขาก็ยืนขึ้น ใช่ มารีนฟอร์ดทั้งหมดอยู่ในสงคราม พวกเรายังเด็ก เมื่อไหร่ที่คุณยังใช้วัยเยาว์และสถาบันการทหารเป็นข้ออ้างในการหลบหนีได้ ต่อสู้ อย่างน้อย โดยไม่ต้องเสียใจในฐานะที่เป็นทหาร ตายอย่างรุ่งโรจน์และกล้าหาญ ดีมากพวกนายจะเชื่อฉันไหม ในที่สุดรอยยิ้มก็ปรากฏขึ้นบนใบหน้าของรอย เขาบิดคอ ทุกคนพยักหน้าโดยไม่ลังเล ดูอาการบาดเจ็บของรอยแล้วประเด็นนี้น่าสงสัยตรงไหน ความกล้าหาญความทรหดความขยันความมีวินัยในตนเอง เขาได้พิสูจน์ตัวเองแล้ว งั้นก็ตามฉันมาค่ะ ดวงตาของรอยเป็นประกายด้วยความเย็นชา และเสียงของเขาเต็มไปด้วยเสียงสังหาร ค่ะ น้องใหม่กัดฟันและกรีดร้องกำหมัดแน่น การต่อสู้ที่โหดร้าย ไปเลย จุด จุด ในวันนี้ หนุ่มๆกลุ่มนี้ ตามติดกันไป เช่นเดียวกับรุ่นก่อนของพวกเขา สวมชุดเกราะแล้วหยิบดาบยาวขึ้นมา ปกป้องความยุติธรรมอย่างกล้าหาญในหัวใจของพวกเขา ตอนที่ แปดสิบ ปกป้องฉันแล้วคุณจะรอด หนีไป หลีกเลี่ยง กลายเป็นสิ่งที่เป็นไปไม่ได้อย่างสมบูรณ์ โจรสลัดเจ้าเวหาได้ลงจอดในมารีนฟอร์ดในปริมาณมาก และขัดขวางการล่าถอยของใครก็ตามโดยพื้นฐาน ไม่มีข้อแก้ตัวอีกต่อไป มีศึกเดียวเท่านั้น พวกน้องใหม่กำอาวุธแน่นและมองไปที่รอยข้างหน้าพวกเขาด้วยท่าทางเคร่งขรึมและจริงจัง พวกเขาตระหนักดีถึงช่องว่างระหว่างตัวเองกับกลุ่มโจรสลัดที่ดุร้ายอย่างกลุ่มโจรสลัดเจ้าเวหาจากนิวเวิลด์ไม่มีโอกาสชนะเพียงลำพังและพวกเขาจะใช้ชีวิตอย่างเปล่าประโยชน์ ทุกคนพร้อมหรือยัง เหล่าโจรสลัดแสยะยิ้มและเสียงร้องของดาบอยู่รอบๆและมีแรงสั่นสะเทือนที่เห็นได้ชัดและรอยแตกนับไม่ถ้วนในพื้นดินใต้ฝ่าเท้าของพวกเขา รอยพยายามหายใจให้คงที่ฟื้นกำลังให้มากที่สุด เขาค่อยๆหันกลับมามองดูใบหน้าที่ยังไม่บรรลุนิติภาวะซึ่งมีอายุเท่าๆกับเขาและถามด้วยน้ำเสียงที่หนักแน่น ทุกคนยิ้ม นี่คือเวลาการเตรียมตัวที่สำคัญ ดีมาก รอยพอใจกับคำตอบของพวกเขามาก เขาไม่เห็นการถอยกลับและความลังเลใจในสายตาของพวกเขา ที่ทุกคนไม่ได้สังเกตก็คือ ก่อนจะรู้ตัว พวกเขาเริ่มเชื่อฟังคำสั่งของรอยโดยจิตใต้สำนึกแล้ว และรู้สึกว่านี่เป็นสิ่งที่ถูกมองข้ามไป นี่เป็นสิ่งมหัศจรรย์มาก แม้แต่รอยก็ไม่สังเกตเห็นสิ่งนี้ เขาแค่ไม่อยากให้เพื่อนร่วมชั้นมาตายที่นี่อย่างไร้ความสามารถและไร้พลัง ก่อนที่ฉันจะเริ่มฉันขอถามคุณสักข้อ ดวงตาของรอยกวาดสายตาไปในสนามรบอย่างรวดเร็ว การโต้กลับอย่างดุเดือดของนาวิกโยธินที่มาสนับสนุนทำให้การรุกของโจรสลัดช้าลงอย่างมาก หน่วยจู่โจมที่นำโดยพลเรือโทนาวิกโยธินได้ทำลายช่องว่างในการล้อมกลุ่มโจรสลัดที่มาจากทั่วทุกมุมของสถาบันการทหาร อย่างไรก็ตามเนื่องจากความกังวลเกี่ยวกับการมีอยู่ขององค์การเกณฑ์ทหาร การรุกของนาวิกโยธินยังคงรักษาความยับยั้งชั่งใจที่สอดคล้องกัน คุณกลัวตายไหม รอยหันกลับมาและถามคำถามดังกล่าว ทุกคนต่างตกตะลึง แน่นอนฉันกลัวความตาย ฉันไม่อยากตายที่นี่แบบนี้ โกสสไปเดอร์ถือดาบในมือแต่ละข้างและความขมขื่นก็ปรากฏบนใบหน้าที่เคร่งขรึมของเขา สโมเกอร์ที่กัดซิก้าของเขาพยักหน้าเห็นด้วย แค่ให้เวลาฉันมากพอที่จะเติบโตขึ้น สามปีไม่เลยแค่หนึ่งปีให้ฉันจะสามารถฆ่าโจรสลัดทั้งหมดที่นี่ได้อย่างแน่นอน เสียงที่ไพเราะของโกฐภูเขาที่ลุกโชนนั้นเป็นความจริง ภรรยาของฉันยังรอให้ฉันกลับบ้านที่นอร์ทบลู ฉันตายไม่ได้ หลังจากได้ยินคำพูดนี้ทุกคนก็มองมาที่เขาอย่างสงสัยคิดว่าคนโง่คนนี้แต่งงานแล้วเหรอ ฮีนากัดริมฝีปากสีแดงของเธอแล้วพูดว่า ฉันยังไม่ได้แต่งงานกับคนที่ฉันชอบ และฉันก็ไม่อยากตาย ขณะที่เธอพูดอย่างนั้นเธอมองรอยด้วยความระมัดระวังและหน้าแดงวาบวาบไปทั่วใบหน้าของเธอ ซึ่งเดิมทีนั้นซีดและตกใจ อัญประกาศคู่จุดๆอัญประกาศคู่ แฟนฉันกำลังรอให้ฉันกลับบ้านและแต่งงาน อัญประกาศคู่จุดๆอัญประกาศคู่ ทีละคน นักศึกษาใหม่ทุกคนที่สถาบันการทหารพูดความคิดที่แท้จริงของพวกเขา รอยฟังและเมื่อคนสุดท้ายพูดจบรอยยิ้มที่อ่อนโยนก็ปรากฏขึ้นบนใบหน้าของเขา ใช่แต่ละคนมีความฝันและความปรารถนาของตัวเองที่ยังไม่เป็นจริง และพวกเขาไม่อยากตายที่นี่แบบนี้ ในฐานะนาวิกโยธินบางทีความตายในสนามรบอาจเป็นจุดหมายปลายทางสุดท้ายของพวกเขา แต่ไม่มีใครอยากตายอย่างไร้เดียงสาเช่นนี้ อย่างน้อย สงครามในปัจจุบันไม่ใช่เวทีสำหรับพวกเขาที่จะฉายแสง ฉันก็กลัวตายเหมือนกัน รอยพูดขึ้นมาทันที ดังนั้นเราต้องรอด ทางเดียวที่จะรอดคือปกป้องฉัน ปกป้องคุณ คำพูดที่ทรยศของรอยทำให้คนอื่นๆสับสนในทันใด เรื่องไร้สาระนี้คืออะไร ถ้ากลัวตายเราไม่กลัวตาย ให้พวกเราทุกคนปกป้องคุณทำไม ทุกคนเห็นแก่ตัวถ้าคนอื่นพูดแบบนี้พวกเขาอาจจะเย้ยหยันในทันที แต่คนที่พูดนี่คือรอย รอยที่เคยบล็อกระเบิดให้พวกเขาในสนามโรงเรียน ดังนั้นพวกเขาจึงตัดสินใจเชื่อในตัวรอย ไม่มีเหตุผล เพียงเพราะเขาคือรอย แค่นั้นแหละ รอยไม่อธิบายมากแค่หันหลังกลับช้าๆ ชีวิตของฉันเป็นของคุณ พูดเสร็จเรียบร้อย คลื่นอากาศที่น่าเกรงขามและน่าอัศจรรย์พุ่งออกมาจากกลางของรอย พลังงานสีเขียวค่อยๆเปลี่ยนไปในขณะนี้และดวงตาที่น่าตกใจของนักเรียนใหม่เป็นสีฟ้าเข้มราวกับทะเล เงียบ ความเงียบสงัด การสั่นไหวที่มองไม่เห็น รอยร้าวค่อยๆปรากฏขึ้นบนพื้นใต้เท้าของรอย เศษหินที่นับไม่ถ้วน ค่อยๆบินจากพื้นดินที่แตกสลายแล้วก็สลายไป ออร่าที่น่าสะพรึงกลัวนี้รุนแรงมากจนนักศึกษาปีหนึ่งอดไม่ได้ที่จะถอยหลังสองก้าวด้วยความประหลาดใจ อย่ากังวลคุณจะรอด เราทุกคนจะรอด รอยหันกลับมาและพูดแบบนี้ ทุกคนตะลึงทันที เพราะเห็นหน้ารอย หน้าเหมือนผี เส้นสีน้ำเงินและหลอดเลือดมองเห็นได้ชัดเจน ดวงตาทั้งสองข้างถูกปกคลุมไปด้วยดวงตาแดงก่ำอันน่าเศร้า ประตูแปดด่านประตูที่สี่ชั่วโมงเปิด จบ